สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่ประวานก็จะพาทุกคนนะคะมาเอาเว็บไซต์ selection นะคะ มาไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ให้ทุกคนไปที่ Chrome นะคะ มาที่ Google Chrome ตรงนี้จ้ะอ่า พอมาที่นี่เสร็จแล้วนะคะ ให้พิมพ์คำว่า w w w ค่ะ w w นี่เนาะอ่า w w แล้วก็พิมพ์ว่า selection selection นะคะ to you com อ่ะโอเคเห็นไหมคะ ตรงเนี้ย selection to you com ให้เราจิ้มเข้าไปตรงนี้เลยจ้า มันจะขึ้นมาหน้านี้เห็นคำว่า selection to you ไหมคะ ให้เรากดเข้าไปเลยจ้า ตรงนี้นะ อ่า พอเข้ามาตรงนี้ปั๊บ มันจะขึ้นมาหน้าสาวสวยที่บีบส้มเนี่ย ให้เรามาที่จุดไข่ปลาข้างบนนะคะ ถ้าเป็นอ่าพี่น้องสปปลาวก็จะว่าสามจ้ำเนาะเนี่ยสามจ้ำข้างบนขวามือสุดนะคะ มันจะขึ้นมาหน้านี้ ให้ทุกคนไล่ลงมาค่ะจนเจอคำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักเห็นไหมใกล้ๆกับแปลภาษาเนี่ย อ่า ให้เราตรงนี้เลยจ้ะจิ้มไปที่เพิ่มลงหน้าจอหลัก แล้วกดคำว่าเพิ่มค่ะ อ่า โทรศัพท์ของแม่ประวานจะเป็น Redmi เนาะ อ่าโอเค ทีนี้ เสร็จเรียบร้อยเราจะออกจากหน้านี้นะจ๊ะป่ะ ออกมาเลยค่ะ เราเลื่อนดูสิคะ เว็บไซต์ selection มาที่หน้าจอหลักหรือยัง นี่ไงมาแล้วเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมาแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เข้าระบบของเราได้เลยค่ะ ให้มาที่ขีดสามขีดตรงนี้ถ้าเราจะเข้าระบบนะคะ เราก็ my account เข้าระบบได้เลยจ้า แต่ถ้าคนใหม่อ้าทุกคนรายได้วันนี้เด้งมาอีกแล้วเห็นไหมมาอีกแล้วจ้า ถ้าเราจะออกจากระบบนะคะ เราก็มาตรงนี้ค่ะ รูปคนด้านล่างนะคะ ด้านล่างขวามือสุดเนี่ยมาที่นี่เลยแล้วก็เลื่อนขึ้นไปจ้ะแล้วก็มาที่ log out นี่จ้ะโอเคไหมทีนี้เราจะเข้าบัญชีคนอื่นเราก็แค่ใส่เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้จ้ะอ่ะสมมติแม่ปานจะเข้าไปใหม่เนาะแม่ปานก็จะกรอกเบอร์โทรศัพท์ตัวเองนะคะ พร้อมกับรหัสผ่านเนาะอืมใส่รหัสผ่าน จากนั้นเราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยจ้า เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะทีเนี้ยอ่ะทุกคนลองไปทำดูนะคะ ถ้าอยากให้แม่ปานนะคะทำคลิปเกี่ยวกับการใช้นะคะ เว็บไซต์ของ Selection ก็ทักมาได้เลยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ